ประวัติเมียหรั่ง มือขวาแม่ตั๊ก คนที่ตะโกนเป็นแอคโคให้ตอนที่แม่ตั๊กป่วยไม่มีเสียง
ใครที่ชอบดราม่า
และใครที่ชอบดราม่า
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตแล้วนะครับ
ไม่ขายให้ค่ะ
ไม่
ไม่ขายให้ค่ะ
ดูปากค่ะ
ดูปากนะคะ
ป่วยอยู่ค่ะ
ป่วยอยู่ค่ะ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ใครดราม่าเก่ง
ใครดราม่าเก่ง
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ไปซื้อที่อื่น
ไปซื้อที่อื่นค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่โลกออนไลน์ต่างก็แชร์กันเป็นอย่างมากสำหรับการไลฟ์ขายของของแม่ตั๊กกรกนกในตอนที่เจ้าตัวป่วยไม่มีเสียงแต่มีสาวอีกคนอยู่ข้างๆคอยพูดซ้ำคำที่แม่ตั๊กพูดให้เสียงดังขึ้นจนคนแซวว่ารับบทนางแอคโคเหมือนเสียงแอคโคที่พูดซ้ำให้ทุกคนฟังซึ่งสาวคนนี้ก็คือเมียหรั่งสาวมือขวาแม่ตั๊กที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับเมียหรั่งนั้นเธอเคยทำคลิปเล่าประวัติชีวิตตัวเองไว้ว่าเธอเป็นลูกสาวของคุณพ่อชาวนครศรีธรรมราชแม่เป็นชาวหาดใหญ่พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ตอน5 ขวบโดยเธอนั้นโตมากับพ่อซึ่งพ่อมีภรรยาใหม่และภรรยาใหม่ของพ่อก็มีลูกติดมาด้วยอีก3 คนพ่อก็มีลูกติด2 คนทำให้ครอบครัวเธอใช้ชีวิตรวมกันในบ้าน7 คนตลอดช่วงที่ยังเด็กเธอแทบไม่ได้เจอพ่อเลยพอพ่อทำงานขับรถกลับมาก็ตอนกลางคืนแม่เลี้ยงเป็นคนที่เลี้ยงดูโดยแม่เลี้ยงของเธอก็ไม่ใช่คนใจดีนักซึ่งตอนแรกเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไม่ใช่แม่แท้ๆเพราะพ่อไม่เคยบอกทำให้เธอต้องกวาดบ้านถูบ้านทำงานบ้านทุกอย่างซักผ้าให้ทุกคนในบ้านไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตนจะเป็นคนที่ผิดตลอดตอนเด็กๆต้องเดินไปโรงเรียนทุกวันวันละ12 กิโลเมตรเดินไปกับน้อง2 คนทุกวันได้เงินไปโรงเรียนน้อยกว่าน้องที่เป็นลูกติดแม่เลี้ยงเคยหนักหนาถึงขนาดต้องไปขอข้าววัดกินโตมาด้วยการรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆจนเริ่มโตก็ทะเลาะกับพ่อถูกพ่อตบหน้าแรงมากจนเธอต้องหนีออกมาจากบ้านไปทำงานที่นวนครโดยวุฒิม.3 จนได้เจอกับแฟนและได้เริ่มไปเรียนต่อในโรงเรียนขยายโอกาสจนได้วุฒิม.6 ตอนนั้นทำงานหลายอย่างรับจ้างทำทุกอย่างเพื่อหาเงินค่าเทอมเรียนมหาวิทยาลัยเป็นหางเครื่องเป็นพนักงานร้านอาหารคนดูถูกมาตลอดว่าตนต้องไปทำงานขายตัวแน่ๆแต่เธอก็รักดีทำงานสุจริตมาตลอดจนกระทั่งชีวิตเปลี่ยนตอนที่มาเจอกับแม่ตั๊กและป่าเบียจากเพื่อนที่เป็นน้องของป่าเบียและแม่ตั๊กชวนเธอเข้ามาทำงานแพ็คของทำทุกอย่างในบริษัทของแม่ตั๊กสะสมประสบการณ์โดยชีวิตของเธอนั้นหลังมาอยู่กับแม่ตั๊กก็ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแม่ตั๊กกับป่าเบียเป็นครอบครัวจากคนที่ไม่รู้จักกันแต่ดูแลกันจนประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้ส่วนชื่อเมียหรั่งมาจากตอนที่ไปเที่ยวทะเลกับแม่ตั๊กแล้วได้ยินคนเขาแซวว่าหน้าตาบุคลิกเหมือนเมียหรั่งเลยเอาชื่อนี้มาใช้เป็นชื่อเรียกตัวเองในตอนไลฟ์สดชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากที่มาอยู่กับแม่ตั๊กคือได้บ้านหนึ่งหลังสร้างบ้านใหม่อีกหนึ่งหลังซื้อรถ3 คันซื้อที่ดินทุกอย่างซื้อด้วยเงินสดทุกอย่างประสบความสำเร็จเพราะเราตั้งใจทำงานและได้รับโอกาสจากแม่ตั๊กนอกจากเมียหรั่งจะเป็นสาวมือขวาของแม่ตั๊กแล้วยังมีสาวมือซ้ายอีกหนึ่งคนก็คือเจนุชบางเตย เธอนั้นเป็นแม่ค้าออนไลน์คนดังที่มักจะปรากฏตัวอยู่ข้างแม่ตั๊กอยู่เสมอ ทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมาก ถึงขั้นที่แม่ตั๊กเคยทุ่มเงิน ซื้อกำไลข้อมือมูลค่า 200,000 บาท ให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับเจนุชและรถปอร์เช่ราคา 9 ล้านบาท ให้เป็นการเซอร์ไพรส์และยังบอกอีกด้วยว่ารถคันนี้ซื้อให้ด้วยเงินสด โดยหลังๆมาเจนุชก็สร้างคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคม แจกเงิน บริจาคสิ่งของ คล้ายกับแม่ตั๊กเช่นกันสำหรับเจนุชสาวบางเตย แม่ค้าไลฟ์สดชื่อดัง เจ้าของเส้นทางชีวิตสุดลำบาก จากลูกแม่บ้านโรงงาน สู่ตัวแทนยอดขาย100 ล้าน ภายในเวลาเพียง 4 ปี เธอผันตัวจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายโปรตีนและอาหารเสริม ภายใต้แบรนด์ LD ของแม่ตั๊ก ด้วยสไตล์การขายตรงไปตรงมา ไลฟ์สดแบบบ้านๆ โชว์ตัวตนที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร พูดคุย สร้างความสนุกสนาน จนทำให้มียอดขายถล่มทลาย เริ่มไลฟ์สดจากคนดูหลักหน่วย จนเป็นหลักร้อยหลักพัน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเจนุชนั้นมีเชื้อสายอีสาน เพราะคุณพ่อเป็นคนกาฬสินธุ์ส่วนคุณแม่เป็นคนร้อยเอ็ด แต่เธอเกิดที่กาญจนบุรี เนื่องจากตอนนั้นแม่ทำงานที่โรงงานนกกระทา หลังจากนั้นแม่ก็เปลี่ยนงานมาเป็นแม่บ้านที่โรงงานกรุงเทพ เจนุชจึงย้ายตามมาอยู่ด้วย เรียนหนังสือและเติบโตที่กรุงเทพ ชีวิตวัยเด็กของเธอนั้นค่อนข้างลำบาก ยากจน ไม่มีน้ำอาบ ต้องอาบน้ำในคลอง ใช้สารส้มแกว่งน้ำ และแปรงฟันด้วยเกลือ จนกระทั่งได้เข้าไปอยู่กับแม่ในโรงงาน ชีวิตความเป็นอยู่จึงดีขึ้น และได้ช่วยแม่ทำงานเล็กๆน้อยๆ เช่น เย็บผ้าและพับผ้า เจนุชเคยใฝ่ฝันอยากเป็นไกด์นำเที่ยว แต่เรียนไปแล้วรู้สึกไม่ใช่ตัวเอง เพราะเธอเป็นคนความจำไม่ค่อยดี จึงเปลี่ยนไปเรียนด้านทรัพยากรบุคคลแทน หลังเรียนจบก็ได้ทำงานตรงสาย แต่เงินเดือนน้อย ไม่เป็นอย่างที่หวัง จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอ คือการที่มีลูกทำให้เธอดิ้นรนหารายได้ เธอสมัครบัตรเครดิต รูดซื้อของ จนกลายเป็นหนี้สินกว่า 2 ล้านบาท เจนุชถูกเจ้าหนี้ตามทวงเงิน และกลัวว่าครอบครัวจะได้รับอันตราย เธอจึงตัดสินใจเลิกกับสามี โดยให้สามีเป็นคนดูแลลูก ช่วงนั้นเธอเครียดมาก หลังจากเจอมรสุมชีวิต เจนุชก็ได้ดูไลฟ์ของแม่ตั๊กที่ไม่ใช่แค่การขายของ แต่ยังมีการพูดคุยให้กำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ จนทำให้เธอฮึดสู้ ลุกขึ้นมาขายเสื้อผ้ามือสอง แม้ช่วงแรกจะขายไม่ดี แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ ต่อมาเจนุชก็เริ่มไลฟ์สดขายของ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ จนแม่ตั๊กเห็นถึงความขยัน และชักชวนเธอให้มาขายสินค้าแบรนด์ LD ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จใหม่ของชีวิตเจนุชในที่สุด